สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง Hunter Hammer Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว เมโลเดียนครับ
โอ้ใครซื้อให้ครับ
แม่ครับ ติดแป้ง
โอเคไปรีวิวกันเลย
ไป ติด
อ่ะ
ประมาณนี้ครับ
ดูซิอันนี้ทำไมแม่ถึงซื้อให้ครับเนื่องจากอะไร
วันเกิดครับ
โอ้เป็นของขวัญวันเกิดเหรอขอบคุณแม่หรือยัง
ขอบคุณแล้วครับ ขอบคุณมาแล้วด้วยโอ้
โอ้ อะไรเนี่ย
อยากได้สีแดงโอ้อันนี้
มันคืออะไรครับเนี่ย
เมโลเดียน
เมโลเดียนเหรอ
อันนี้น่าจะเป็น ใบ เออ ใบ
คู่มือการใช้ใช่ไหม
คู่มือการใช้
อ่าไปดูซิมีอะไรอีก
ทำไมมันเบี้ยว
นอกจากคู่มือการใช้ โอ้ห่อมาอย่างดีเลย
เขาหลอกดาวไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยไม่ใช่
สายมัน
โอ้ สาย
ที่เช็ด กับใส่กันหนึ่ง อันนี้ไม่ใช้ที่เช็ดก็ไม่ใช้ จะโชว์ฝีมือ
เล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ยครับ
เป็นครับ
อืมไปซ้อมมาจากไหน
จากอาจารย์ตา
อาจารย์ตานัดสอนมาเหรอ
ตาสอนครับ ตาเป็นครูสอนดนตรีกับครูสอนเออศิลปะครับ
เออ
เป่าว่าค่อย โยน
ไหนดูซิประกอบยังไงบ้างมันมีอะไรบ้าง
เคยเห็น พี่ชีตประกอบ ใครแฟนพันธุ์แท้ก็รู้จักพี่ทีแน่เลย
เสียบแค่นี้เหรอเสร็จแล้วเหรอต้องใส่ถ่านไหมเนี่ย
ไม่ฮะ
อ๋อเหรอ โอ
ฮ่าได้
้
ไหนลองเล่นดูซิ
โอเค ไหน test สิ
เออเออเออ
เพลงอะไรครับเมื่อกี้นี้
เพลงชาติคิดออกแล้ว
อ่าอะไร
เอาเพลงนี้นะ ไปนะ
โอ้เพลงดังเลยเนี่ย ไหน ฮันเตอร์เป่าแล้วก็แฮมเต้นประกอบจังหวะสิ
มา
ไหนดูสิ ว้า
เอาไงบ้าง
ว เย้ ว้ายร่วง โอเคโหเป่าเก่งเลยนะเนี่ยอันนี้ซ้อมมากี่วันแล้วครับ
หนึ่งครับ
หนึ่งวันเองเหรอถ้าขนาดนี้เลยอ่ะโอ้เก่งจังเลย
ดูแล้วเพลงนั้น นั่นคือเนื้อเพลงภาษาไทย
โอ
เพลง้ชาติไทยอ่ะ
อันนี้ ใครเขียนให้
ตาครับ
โอ้โน้ตเพลงของตาเขียนให้ใช่ไหม
โดเรเรมีโซโซ ลาโซ ฟาโล โซ
โอเคถ้าเกิดอยากเป่าเก่งๆต้องทำยังไงบอกเพื่อนๆสิ
ฝึกครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ซื้อมาครับ ขั้นตอนที่สองครับ เปิดการใช้งานดูสักหน่อย ขั้นตอนที่สามนะครับฝึกนะครับ จบครับ
เหรอ
ถ้าใครฝึกไม่เป็นก็ อาจจะมีคนข้างตัวที่รู้จักดนตรี แต่ถ้าไม่มีเลยก็ดูตาม YouTube ก็ได้
เหรอ
ถ้าใครฝึกไม่เป็นก็
อ่าเต้นประกอบจังหวะ
เออเอาเพลงไหน
รำประกอบเพลงเลยเหรอ
เอาเพลงไหน
เพลงอะไรก็ได้แฮมบอก
โอเค
แฮมเตรียมรำประกอบจังหวะแล้ว
ไม่ใช่เพลงเรียงได้ ไม่เป็นอ่ะ
แล้วจำได้ไงครับว่าอันไหนโดเรมีฟาซอนนะได้เขียนอะไรไว้ไหม
ก็ก็ดูไม่ได้เขียนครับ
ไหนตรงไหนคือโดเรมีฟาซอนไหนบอกสิ
D O D I E R
ไหนตรงไหนคือโดตรงไหนคือเร
เนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นมันเป็นโน้ตตรงเนี้ย
นี่ไงใช่ไหมมันจะมีตัวหนังสือบางๆเอ้ยจางๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
มาครับใช่ครับมันเป็นนูนๆผูดขึ้นมา
โอ้ฮันเตอร์ก็เลยจำได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับฮันเตอร์ดูเป็น โดยที่ตาไม่ต้องสอนก็รู้ว่า ตาสอนวิธีการวางมือโดเรมีฟาซอลลาซิโด ทุกคนรู้ไหมฮันเตอร์เคยเรียนเปียโนนะ
เหรอ
จำได้ไหมพ่อ
จำได้
ที่ไปเรียนกับเปียโนอะเปียโนไปเรียนพิเศษเลยอะ
ส่งไปเรียนเปียโนใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าใครอยากเก่งแบบก็ซ้อมบ่อยๆ ถ้าซื้อมาแล้วนะ แต่แต่ถ้าใครไม่มีเงินก็สามารถเขียนเป็นแบบเหมือนเปียโนในกระดาษ แล้วก็ฝึกนิ้วเอาก็ได้ แล้วค่อยมาซื้อตอนที่มีเงิน
โอเคครับ
ครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเล่นเก่งกว่านี้มันจะ เดี๋ยวจะมาให้ดูครับ บ๊ายบาย